พี่กายจะไปไหนครับ
จะไปซื้อไอติม
ไปเลยพาไปเลย โอ้ลืมเอากุญแจเปิดบ้านเดี๋ยวกันนะ มาหยิบกุญแจก่อนนะครับ ไปสวัสดีครับมานะไปยืนตรงนั้นได้เลย ไปเลย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้มานี่มานี่นี่เอาอะไร
ไปเลยเดินไปเลยลูก อยากกินอันไหนครับ โหเอาอันไหนบ้างครับ อันนี้เหรอครับ โอเค ได้ไปแล้ว แล้วอันไหนอีกลูก ดูที่รูปเลย
ชี้เลยลูกเอาไหนดี
อันไหนครับ
อันนั้นก็ได้ไปแล้วลูกโอเค้
อันนี้มาม่าเอาไปแล ว
ได้แล้วลูก
มีอีกไหม อยากกินอันไหนอีกไหม
เอาเรนโบว์ให้ยาย
เอาเรนโบว์
เรนโบว์ให้ยาย
ให้ยายได้แล้วลูกนี่
สองอันเลยค่ะ
โบสองอันเนาะ
เผื่อพี่กายอันหนึ่งเนาะแล้วพี่กายเอาไหนอีกครับ อยากกินอันไหนอีกไหมชี้ให้ยายดูแล้ว เอากินสีขาวนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไหน เดี๋ยวไปเลย
อันนั้นเป็นกะทิเหรอคะ เอา พี่กายเอาเป็นช็อกโกแลตหรือว่าวานิลาลูก
เดี๋ยวยายเปิดกล่องนี้ให้ดูเนาะ หนูหยิบเลยลูกเอาแบบไหนดี
ว้า ว ว้าวพี่กายดูเลยนะ
เอาแบบไหนดีลูก
เห็นไหมคุณยายเปิดให้ดูแล้วชี้เลยชี้เลยอยากเอาแก้วไหนอ๋อเอาโอวัลติน
เอาหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบขึ้นมาเลยลูก
หยิบถึงไหมลูกหยิบถึงไหมฮะพี่เอาอันนั้นเหรอ เอากะทิเหรอ
จะกินกะทิกันลูก
แล้วโอวัลตินเอาไหม หรือว่าพี่จะเอาวานิลา
เดี๋ยวยายให้ดูเอาแบบไหนดูก่อนแบบไหนดี
โอวัลตินหรือวานิลา
แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วหนูจะเอาไหนลูก
น่า พี่อยาก
แบบนี้หนูเอาไหน
พี่เลือกเอาเลย อันไหนดีครับ
โอเค รักเดียวใจเดียว
โอเค
รักเดียวใจเดียวโอเค
เอาที่เขาอยากกินก็ได้ค่ะ มันเป็นมะพร้าวใช่ไหมคะอ๋อโอเคได้เลยพอหรือยังครับ
เป็นมะพร้าว
เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลงมาอยู่ร่มก่อนนะครับ
ถามคุณยายเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บเดียว
ยื่นให้ยายแล้ว โอเค
เดี๋ยว
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ครับลงได้แล้วลูกลงได้นะ
ที่พี่กายออกไปซื้ออะไรมาครับ หลังจากที่เราไปซื้อมาเสร็จแล้วเราก็ได้มาแล้วใช่ไหมครับ อย่างแรกฟิงพี่กายเอาไปวางไว้ก่อนพี่กายหยิบมาวางเองเลย ดูซิว่าวันนี้พี่กายได้ไอติมอะไรมาบ้าง
ต้องให้มีช้อนนะด้วย
อ๋อเขาให้มีช้อนมาด้วยโอเคหยิบออกมาให้หมดเลย
เอาช้อนออกมาตอน
ครับ วางไว้นะครับโอเค
มีช้อนตอนอันนี้นะมี
จริงเหรอครับ โอ้โหพี่กายบอกสิ
ช้อน
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตมีกี่อันครับ
สามอัน
2 อันแล้วอันนี้อะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เยลลี่ใช่ไหมครับเยลลี่รสสตรอเบอรี่ละ
อันนี้เย็นโบ
อันนี้อะไรนะครับ
เย็นโบ
rainbow อ๋อ rainbow มีกี่อันครับ
สอนอันนี้เย็นโบเหมือนกันอันนี้ ช็อกโกแลตเหมือนกัน
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้อะไรนะ โออะไรนะ
กิน
โอวัลตินแล้วที่พี่กายฌ์ถืออยู่นั่นอะไรครับโชว์สิ ฟิงมาแล้วอ่ะขอบคุณครับ ตักกินเองได้เลย ว้าว
อร่อย
อร่อย โอ้โห รสชาติมันเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอสดชื่นไหม สดชื่นเลยใช่ไหม เอาบ๊ายบายเลยเหรอโอเคงั้นพี่กายฌ์ขอกินไอติมก่อนนะครับ